แน่นอน
อืม
ทางด้านนี้จ้าต่อไปเลย อ่ะ
นี่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้
สมุนไพร
ใช่เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ
สวัสดีจ้า
ต่าง
ด้านนี้จะเป็นสมุนไพรอะไรเอ่ย หลายคนก็คือเห็นรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยาจีน
ๆอ๋อ
อยากให้เล่าสรรพคุณนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
อันไหนเอ่ยเอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้เอานี้ก่อนจ้า
ตัวนี้นะ
ครับผม
อันนี้บำรุงร่างกายจ้ะมีพวกอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ หรือว่าหมดแรงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กินแล้วมันจะบำรุงร่างกายข้างในเราค่ะ
ให้แบบกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยขึ้น
ทำให้เลือดลมดี ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็อันนี้ล่ะฮะ
อันนี้เป็นตุ๋นหมู
สูตรปะกุเต๋อะค่ะ
อ่า
ตุ๋นมะกุเต๋
ที่ของเรานี่เป็นสูตรมาจากดั้งเดิมเลยนะคะ มาจากสิงคโปร์และมาเลเซียเรามาผสมกันนะคะ
อ่า
ก็คิดดูดิค่ะว่าเป็นชุดตุ๋นของเหล่าม่านะ
ก็คือยาวนาน
จะขาย ใช่ขายโดยเหลนนะคะ
โอ้
เปาๆเลย
ลูกหลานเหลน3รุ่น 4 รุ่น
ใช่แล้ว
อืม
ลูกหลานเลย
เกินไป
อันนี้ตุ๋นหมูธรรมดาค่ะ
นะฮะ อันนี้ตุ๋นหมูนะฮะและที่สำคัญเลยก็คือมีอันนี้ที่คุณพี่ให้นัดชิมไปเมื่อครู่
ใช่ค่ะลองชิมดูไหม
อันนี้คือ อะไรนะฮะ
อันนี้คือบำรุงร่างกายค่ะ
บำรุงร่างกายนะฮะก็จะมีสำหรับน้องๆท่านไหนที่แบบว่าไม่ชอบ กลิ่นของซุปที่ว่ามันมีความเข้มข้นจะเกินไปที่แบบ feel เหมือนซุปไก่อย่างเงี้ย
อืม
ตัวนี้ตอบโจทย์เพราะมันเป็นความยาจีนความหอมกำลังดีที่สำคัญก็คือมีความหวานจากธรรมชาติด้วย
อันนี้มันช่วยอะไรนะครับ
นะฮะ
อันนี้ช่วยเวลาเราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆใช่ไหมคะ
ตัวยาจีน
อย่างเงี้ยมันจะช่วยทำให้เรา
อ๋อ
เนี่ยนัดออกกำลังกายมา
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
แบบว่าพักผ่อน
เวลาเราทำงานแล้วเราอ่อนเพลีย
เวลาเหนื่อย
นี่นะคะก็จะมีความเข้มข้นอันนี้จะเป็นสมุนไพรจีนทั้งหมดเลย
อ๋อ
ๆใช่จ้ะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ชน
ไม่ใช่ยาดองจะมาชนโถ
นี่เป็นชุดนี้ค่ะ
อืมมีขายเป็นชุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีค่ะ
อืม
อันนี้เราไปต้มเองได้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เอาไปต้มเองได้เลยค่ะ
แต่อันเนี้ยที่เราให้เห็นเนี่ยคือเราต้ม3 วัน 3 คืนแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะให้ออกมาได้ยาวแบบ
ใช่
รสชาติอย่างนี้เลยค่ะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะใช่ค่ะ
ไม่น่ากลิ่นมันถึงเลยหอมมากๆเลยก็คือสามารถซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปบำรุงร่างกายไปต่างๆได้ที่บ้านได้เลยนะคะขอบคุณมากครับ
ใช่เวลาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่จบสำหรับร้านนี้ทางด้านนู้นคุณพี่เป็นน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน ถูกต้องไหมฮะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบเซียงจาพุทราแล้วก็ชะเอมค่ะ ตัว
อืม
ก็คือ
นี้จะช่วยลดเบาหวานลดไขมันในเส้นเลือดขยายหลอดเลือดขยายหลอดลมนะคะ
ฮะ
ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ
อ่า
เรามีทั้งแบบว่าตัวนี้จะเป็นซองชานะคะ ด้านในจะมีซองชา 20 ซอง แล้วก็เป็นแบบ
เป็นขวดนี่ใช่ไหมครับอ๋อขายเป็นขวดด้วย
ต้มสำเร็จแล้วใช่ นี่นะคะ
ก็มีจำหน่ายเป็นขวดได้เลยนะคะแล้วก็มีให้ชิมด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่
มี ชิมด้วยค่ะ ถ้าเกิด
อยากลิ้มลองรสชาติ
ค่ะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าข้างล่างที่เห็นว่ามันเป็น
ตะกอน
ตะกอนนี่คือเป็นเนื้อของพุทรานะคะ
อ๋อ
ก็คือเขย่าแสดงว่าได้นำวัตถุดิบจากธรรมชาติเนี่ยมาทำจริงๆนะน้องกัน
ธรรมชาติจริงๆค่ะ
อ่าฮะน้องกันดื่มกระเจี๊ยบไหม
สมุนไพรเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรได้
กินกระเจี๊ยบไหม
ค่ะตัวนี้นะคะ
ครับได้
ช่วยลดเบาหวานความดันลดไขมันในเส้นเลือด ขยายหลอดเลือดขยายหลอดลม
ขออนุญาตครับ
ผิวพรรณเราก็จะเปล่งปลั่งค่ะ
อ่า
อันนี้คือก็เอาไปแล้วก็ไปต้มแล้วก็ได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นซองชาชงเลยค่ะ
อ๋อเป็นชง
อืม
ใช่ค่ะ
ลองชิมดู
เนี่ยแต่อันเนี้ยก็จะแบบว่าสำเร็จแล้วบางทีเผื่อบางท่านอยู่คอนโดอยู่อะไรเงี้ยไม่สะดวกไงคะ
แล้วปกติถ้าสมมติว่าถ้าไม่เป็นเย็นแล้วเป็นร้อนอย่างเงี้ยครับ
เป็นร้อนก็จะอร่อยมากอร่อยกว่านี้อีกเพราะว่า
อ๋ อ
ใช่
เราเป็นคนชอบทานร้อน
เราจะได้คุณประโยชน์ที่แบบครบ
อืม
ก็จะได้ผิวประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้วน อ่ะขิงไง แม่ค้าขิงไงอ่ะเทียบกันเลยให้ชัด
<laughs>
นี่ครีมเธอไม่เคยทา
เอ
ๆไม่มีความ
เลย
อ
บูลลี่ใดๆ
ใช่
ขายผลิตภัณฑ์ล้วนๆ
บ้าเหรอฉันไม่ใช่ศัลยกรรมเปลืองตังค์
โอเคทางด้านนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องดื่มที่เป็นสมุนไพรน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีน
เออ ครับ อืม
สดชื่นมาก
นี่แล้วก็มีตัวนี้ที่สำคัญที่จะเล่าให้ฟังเลย
นะฮะ อ่ะเล่ามาครับ เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้
เป็นอัลคาไลน์เหรอฮะ
อัลคาไลน์
ใช่ค่ะมันเป็นเครื่องดื่มอัลคาไลน์
คือยังไงฮะ
เป็นน้ำดื่มนะคะที่แบบว่าที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้ที่น้ำเพื่อสุขภาพนะ
อ๋อ
ของเรามี pH 8.5 และเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่ได้อย.คำว่าเครื่องดื่มอัลคาไลน์ค่ะ
ปรบมือเจ้าแรกของ
อ๋อ
เจ้าแรกของประเทศเลยค่ะ
ประเทศไทย
เพราะว่าการที่จะขอคำว่าเครื่องดื่มอัลคาไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลย
อ๋อ
ก็มีกรรมวิธีในการผลิตค่อนข้างซับซ้อน
ค่ะ อันนี้เราใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
นะฮะ
ถ้าใครอยากทำ OEM เนี่ยสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ
อ่า
ได้นอกจากผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายที่นี่ก็สามารถที่จะมาพูดคุยต่อยอดกันได้ด้วยขอบคุณมากเลยนะครับแต่น้ำกระเจี๊ยบนี้คือหนึ่งยืนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คำว่าอร่อยสดชื่นนะทางนั้นนี้คุณผู้ชม